อ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้พวกผมนะครับภูผาอีกแล้ว หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน วันนี้เราก็มีของเล่นมาใหม่ด้วย เออ เป็นเบ็ดนะฮะเราไปเจอในกลุ่ม ทางลาวเห็นแล้วก็ โอเคเฮ้ย สวยดีว่ะ สอยซะเลย แล้วก็รีบไปจัดมาเลยนะฮะ เป็นเบ็ดมือสองครับผม นี่เป็น ลอกเบสนะฮะ เดี๋ยวจะลองประกอบคัน
Okay.
แล้วก็ มา สอนวิธีการใช้งานแบบคร่าวๆให้ดูกันนะฮะเผื่อบางคน แบบว่าเคยเพื่อนฝากเบ็ดแล้ววัดไม่เป็นนะฮะ ก็จะมาบอกกันในวันนี้เลย ประกอบเบ็ดก่อน อันนี้คันสิบฟุตนะฮะ ผมซื้อมาก็ยกชุดเลย หลายคนอาจจะเห็นแล้วแหละที่มันอยู่ในกลุ่มนะ ตัวนี้เป็นลอกแบบ ลอกเบสนะฮะ bait casting เรียว นะครับผมนี่ยาวอย่างนี้ โอเค ต่อไปเราจะมาสาธิตให้ดูกันว่ามันใช้ยังไงนะฮะ โอเคมา โอเคทุกคนนี่คือลอกเบสนะฮะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ส่วนนะฮะที่ผมสังเกตเห็นก็จะมีตัวนี้จะเป็นกิฟเสียงนะฮะ ตัวนี้จะเป็นเปิดหน้าลอกถ้าเกิดว่าภาษาสปินนิ่งก็เป็นการเปิดหน้าลอกนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นปรับ ให้ลอก หวานอ่อนหรือแข็งนะฮะตรงนี้นี่ และตรงนี้ก็เป็นการปรับโคลนของตัวตัวนี้นะฮะเพื่อที่ว่าเวลาตีไปเนี่ยให้มันลื่นแค่ไหนอันนี้ผมปรับไปตึงสุดนะเพราะถ้าลื่นแบบมันจะแบบ ไปเกินเส้นเอ็นเรานะฮะมันจะฟู่ได้ อันนี้ผมก็เพิ่งตีครั้งแรกเหมือนกันนะแต่ว่าวิธีการเนี่ยผมไปดูมาแล้ว สมมุติว่า เราเปิดหน้าลอกนะฮะ สมมุติเราเปิดหน้าลอกตรงนี้เปิดปุ๊บ เราเหวี่ยงเบ็ดไปปื๊ดมันก็ไหลอย่างนี้ นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเปิดหน้าลอกเพื่อที่ว่ารอให้ปลามากินเหยื่อเราก็เปิดกิฟเสียงไปด้วย แต่หน้าลอกเนี่ยเปิดเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็เปิดกิฟเสียงไปแล้วพอปลากินมันจะดัง นะ เออ อีกอย่างที่ผมชอบคือเสียงมันดังด้วยนะฮะ แต่ถ้าเกิดตอนเราตีแล้วก็ปิดไป ตอนนี้ไม่ว่าเราจะถ้าเกิดเราเปิดกิฟเสียงไว้เนี่ยตอนที่ว่าปลาดึงแล้ว หน้าลอกเราคายนะฮะสมมติคาย สมมติมันดึงไปแล้ว ฝืดๆเลย มันก็จะดังดังหมดนะฮะไม่ว่าเราจะทำอะไรเราจะหมุนเข้าหมุนออกหรืออะไรถ้าเกิดเราไม่ปิดกิฟเสียงมันก็จะดังตลอด โอเคส่วนมาดูปิดก่อน มาดูตรงนี้นะฮะตรงนี้เป็นคลายเข้าคลายออกเพื่อให้ตัวนี้ แน่นหรือคลอนนะฮะถ้าเกิดว่าคลอนมันก็จะไหล ไหลไปได้เยอะๆนะฮะ นี้เป็นการหมุนเข้า เสียงเบาๆนะฮะถ้าเกิดว่าเราลืมปิดกิฟเสียงเนี่ยมันก็จะดัง เห็นไหม เออ ก็ไม่มีอะไรมากฮะสมมุติว่าเราเปิดหน้าลอกอยู่อย่างนี้ปลาปลากินอ่ะปลากินแก๊กแก๊กแก๊กแล้วก็สับ สับสับมาได้เลยไม่จำเป็นต้องไปดันตรงนี้ฮะเราหมุน หมุนได้เลยนะฮะหมุนแล้วมันจะสับของมันเองเห็นไหมแล้วก็ดึงกลับมา โอเคสำหรับลอกก็มีแค่นี้ฮะเดี๋ยวเรามาดูมาลองกันว่าวันนี้เราจะได้ปลาไหมกับเบ็ดคันนี้ เป็นครั้งแรกของผมเลยนะฮะ โอเคไปดูกัน โอ้ยยาวยาว ต่อไปเราจะมาลอง ตีเบ็ดกันนะฮะว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไรกัน เราก็เอาเหยื่อเหมือนเดิมนะฮะปลาสวายเรา ไม่สวยแล้วอย่างนี้ เหยื่อเราเบาไปนะฮะเราจำเป็นจะต้อง ใช้ วิธีการอื่นในการเหวี่ยงเบ็ดเลย ดึงจนลั่นเลยนะฮะปลาแรดของเรา ใหญ่อยู่วะ โอเค นี่ โอ้ วันนี้เราก็ได้กันไปแล้วนะฮะ ก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีสวัสดีครับ
Okay. Yeah.